จากเด็กหนุ่มที่โตมากับความฝัน สู่การได้เฝ้าเสาในโรงละครแห่งความฝันจริง ๆ นี่คือเรื่องราวของเซนเนอร์ ลัมเมน นายทวารชาวเบลเยียม ที่วันนี้เขาได้เติมเต็มความฝันของตัวเอง ด้วยการสวมเสื้อของทีมที่เขารักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เซนเนอร์ ลัมเมน มือกาววัยเพียง 23 ปี กลายเป็นหนึ่งในแข้งหน้าใหม่ ที่สร้างความตื่นเต้นให้แฟนปีศาจแดง หลังย้ายจากรอยัลอันทเวิร์ปมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 17 ล้านปอนด์ หลายคนอาจมองว่าเขาเป็นเพียงอนาคตของทีม แต่ผลงานในเกมเปิดตัวกับซันเดอร์แลนด์เมื่อที่ผ่านมา บอกได้เลยว่าเขาพร้อมสำหรับปัจจุบัน เจ้าตัวโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบ ช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้ทันที ในเกมที่แมนยูเอาชนะไป 2-0 จนแฟนๆ พากันพูดถึงความนิ่ง และสไตล์การเซฟที่มั่นใจ เหมือนเล่นในลีกอังกฤษมานานแล้ว ลัมเมนเปิดใจอย่างน่าประทับใจว่า การได้ย้ายมาเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันคือความฝันของผมตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเล่นฟุตบอล เขายังบอกต่อว่า ที่นี่เรามีทุกอย่างที่จะคว้าแชมป์ไม่มีข้อแก้ตัวใด ๆ ทั้งสิ้น ผมรู้สึกว่าทุกคนพร้อมจะผลักดันกันและกัน ทั้งในสนามซ้อมและในเกมจริง ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมกลับไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงปรับสมดุลในหลายตำแหน่ง โดยเฉพาะในตำแหน่งผู้รักษาประตู หลังจากที่ผลงานขององเดรโอนาน่าและอัลไตบายินดียังไม่นิ่งพอ และนี่แหละอาจเป็นโอกาสทองของลัมเมนที่จะพิสูจน์ตัวเอง และกลายเป็นมือหนึ่งคนใหม่ของปีศาจแดงในอนาคตอันไกลนี้ จากเด็กหนุ่มที่เคยแค่ฝัน วันนี้เซนเนอร์ลัมเมนได้ยืนอยู่ในจุดนั้นจริง ๆ และเขาก็ประกาศชัดว่าจะทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง แฟนผีล่ะ คิดว่าเขามีสิทธิ์ก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งมือหนึ่งได้ไหม แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ